ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่
พวกเราขออวยชัยให้สุขสันต์
ปีใหม่นี้ใส่ยีนไปเที่ยวกัน
โรคภัยนั้นห่างไกลไม่มีมา
คิดสิ่งใดขอจงได้สมประสงค์
เดินทางจงปลอดภัยไร้ปัญหา
พวกเราร่วมขอพรเหล่าเทวา
ช่วยปกปักรักษาและคุ้มครอง
เงินทองใช้มากมายไม่มีหมด
แถมไม่ลดต่างเพิ่มพูนเกิดดอกผล
ขอให้มีแต่ความสุขกันทุกคน ความทุกข์พ้นผ่านไปไม่กลับมา
พบกันใหม่ปีมะโรง สองห้าหกเจ็ด สวัสดีปีใหม่ ด้วยรักและหวังดี PIGER WORKS เย้